สวัสดีครับพบกับจ่าแหยมอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเข้าครัวนะครับ วันนี้ เราจะมาแกงคั่วปลานิลนะครับ ใส่ใบยอ นะครับภาคท่านก็อาจจะเรียกว่าแกงกะทิปลานิลหรือเปล่านะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับ แต่ผมแกงคั่วปลานิลใส่ใบยอนะครับ ซึ่งอันดับแรก เราก็ละลายพริกแกงนะครับพริกแกงเหลือง แกงอะไรก็ได้นะครับ แกงแดงก็ได้พริกแกงเหลืองก็ได้นะครับ ผสมกับน้ำกะทินะครับ ละลายลงไปนะครับคั่ว ให้กะทิมันแตกนะครับกะทิกล่องเรานี่แหละครับผม นะครับ พอมัน เริ่มแตกเราก็เติมน้ำลงไปอีกนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ปล่อยสักพักนะครับ ให้กะทิ แตกน้ำมันนะครับกับ พริกแกงนี่นะครับ ก็เติมน้ำปลาร้านะครับปรุงรสทุกวันนี้มีเยอะน้ำปลาร้าเลือกใช้ยี่ห้อไหนค่ายไหนก็ได้นะครับ เลือกเอาตามความพอใจ นะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ ใส่นิด พอประมาณพอหอมนะครับ ใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะครับคั่วลงไปนะครับ ทำง่ายๆนะครับ สูตรนี้รับรองอร่อยเด็ดแน่นอนนะครับ ปล่อยไว้สักพักนะครับ ปล่อยให้น้ำเดือด นี่นะครับ เปิดไฟเบาๆนะครับ อย่าแรงมากนะครับ ค่อยๆปานกลางนะครับผม ใส่ปลานิลลงไปนะครับปลานิล ตัวหนึ่งนะครับผ่าหัวครึ่ง ใส่ลงไป นี่นะครับแล้วก็ต้มเติมน้ำอีกนิดนึง นะครับ ให้ท่วมปลานะครับ พอคลุกคลิก นะครับ แต่ปลานิลมันสุกง่ายนะครับ แป๊บเดียว นะครับต้มไม่ถึง 4-5 นาที นะครับ จริงๆไม่ต้องปรุงเครื่องก็อร่อยนะครับ แล้วก็ปรุงเครื่องด้วยชูรสรสดีนะครับ ตามความพอใจชิมดูนะครับ ชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้น นะครับ ใบยอที่เราเตรียมไว้ นะครับ ใบยอใส่เยอะ มันก็ไม่ค่อยอร่อยนะครับ ใส่แต่พอประมาณสัก10 ใบพอนะครับหั่นเป็นฝอยนะครับ ใส่ลงไป นี่นะครับ ตามด้วยกระชาย นะครับ แล้วก็ใบยี่หร่าใบกะเพรานะครับ แค่นี้ก็จบ แล้วนะครับผม ง่ายๆนะครับ นี่ แค่นี้ก็สูตรเด็ดอย่าบอกใครนะครับ อร่อยแน่นอนนะครับลองไปทำทานดูนะครับ แกงคั่วปลานิล นะครับ ใส่ใบยอ เด็ดแน่นอนครับสดน้ำร้อนๆตบท้ายด้วย ราดกะทินะครับ ที่อยู่ท้ายกล่องนะครับ ลงไปนะครับ นี่ แค่นี้ก็ ถ้าปลานิลสุกแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับปิดแก๊สได้เลยต้มนานเดี๋ยวเนื้อปลานะครับมันชุ่ยมันเปื่อยนะครับเรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับแกงคั่วปลานิล นะครับ